ขายเพียง2,300,000 บาทเท่านั้นครับท่าน ทาวน์เฮ้าส์หมู่บ้าน บ้านฟ้าลากูน รังสิตคลอง2เนื้อที่ตั้ง 26.9 ตารางวา โอ้โห เป็นทาวน์เฮ้าส์ไซส์ใหญ่ที่มีราคาถูกถูก ที่นี่เป็นที่ที่ยอดนิยมมาก เพราะเป็นหมู่บ้านติดถนนรังสิตคลอง2นี่เองนะครับ แล้วก็ที่นี่เป็นทำเลที่ดีมากๆเหลือเกิน ไปไหนต่อไหนก็สะดวกนะครับผม บ้านนี้ถ้าท่านสนใจอยากจะชม 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำติดต่อผมช้าง
รีบโทรเลยนะครับ ก่อนที่คนอื่นจะเอาไปก่อน
เบอร์โทรใหม่ครับ 082 898 2355